สวัสดีจ้าพี่น้องปองปายสุภูสุคนตอนรับเข้าสู่ช่องเกาะติดหวยดังมาแชร์อีกครั้งหนึ่งนะจ๊ะก็มาพอกันในรอบเที่ยงนะพี่น้องกินข้าวกินน้ำแล้วก็มาเบิ่งแนวทางดีๆกันเด้อจ้ะแอดมินได้รวบรวมเอามาให้พี่น้องได้เบิ่งกันแล้วเนาะจ้ะซึ่งจะมีทั้งชุดเก่าแล้วก็ชุดใหม่เอามาเทียบให้พี่น้องได้เบิ่งกันอีกเช่นเคยเนาะพี่น้อง สำหรับชุดนี้ก็จะเป็นแนวทางของเซียนบุรีรัมย์ต่อโดยแนวทางของเลขอาจารย์พานทองแอดใบเขียวควายนำโชคตกท้ายโดยแนวทางของครูโตดบนเด้อพี่น้องเด้อ ก่อนไปรับชมรับฟังแอดมินก็ขอกำลังแห้งใจจากพี่น้องสุภูสุขคนเนาะจ้ะด้วยการกดไลค์กดแชร์ กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนเด้อพี่น้องเด้อพี่น้องก็จะได้รับชมคลิปใหม่ๆกันเนาะจ้ะส่วนแอดมิน ก็จะได้มีกำลังแห้งใจในการทำคลิปต่อไปด้วยการกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจจากพี่น้องสุภูสุขคนเด้อจ้า เพื่อเป็นการบ่เสียเวลาเฮาก็ไปรับชมแนวทางกันเลยพี่น้อง เริ่มต้นกันที่แนวทางของพี่ยอดเซียนบุรีรัมย์กันก่อนเลยจ้ะซึ่งผลงานงวดที่ผ่านมาเพิ่นก็ให้เข้าสามโตบนนะจ้ะหนึ่งสี่เจ็ดซึ่งเลขก็ออก สี่หนึ่งเจ็ดเนาะจ้ะก็ให้เข้าสามโตโตนะพี่น้องแนวทางของพี่ยอดเซียนบุรีรัมย์เนาะจ้ะ เฮากลับมาเบิ่งต่อกันที่ หนึ่งมีนาคมกันต่อเลยจ้ะซึ่งเพิ่นก็ได้ปล่อยแนวทางมาให้แล้วแนวทางพี่ยอดเซียนบุรีรัมย์ หนึ่งมีนาคมงวดนี้เพิ่นก็ให้วิ่งบนที่หลักเจ็ดพี่น้องเด้อวิ่งบนเจ็ดชุดสามตัวที่ให้ก็คือสามเจ็ดเจ็ด สี่เจ็ดเจ็ด เจ็ดหนึ่งห้า หนึ่งเจ็ดห้า เจ็ดหกหนึ่งและสองห้าแปดจ้ะ ต่อด้วยแนวทางสองตัวบนล่างเพิ่นให้ไปที่เจ็ดเจ็ดหนึ่งห้าเจ็ดห้า ศูนย์สี่หกหนึ่งและห้าแปดได้อพี่น้องเด้อล่างให้วิ่งที่หลักสองเลขพิเศษก็คือสองสี่ได้อพี่น้องเด้อต่อโดยตกกันเจ็ดสองและ เจ็ดห้าจ้า ตกกันเจ็ดสองและเจ็ดห้า เน้นพิเศษสองสี่ได้อพี่น้องเด้อวิ่งล่างหลักสองแนวทางพี่ยอดเซียนบุรีรัมย์แค่ไปเบิงจดไปเบิงได้อพี่น้องเด้อตามต่อกันเลยจ้ะ มาเบิงต่อกันที่แนวทางของเลขอาจารย์พานทองมาจากรัฐบาลไทยหนึ่งมีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกซึ่งวันนี้เพิ่นก็ให้วิ่งบนที่หลักแปดแล้วจ้ะชุดสามโตเพิ่นให้ไปที่ แปดหนึ่งหกจ้ะสามโตเม็ดเดียวแปดหนึ่งหก ต่อโดยแนวทางวิ่งล่างก็ให้วิ่งล่างที่หลักเจ็ดชุดสองตัวล่างที่ให้ก็คือเจ็ดเก่าและหาเก่าพี่น้องเจ็ดเก่าและหาเก่าวิ่งบนแปดวิ่งล่างเจ็ดจ้า มาต่อกันที่แนวทางของ แอดใบเขียวจ้ะคำนวณสูตรใหม่ หนึ่งมีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกซึ่งเพิ่นก็ให้มาสองโตสี่หางแล้วจ้ะ ซึ่งก็ได้แก่ตัวเลขศูนย์สี่ ศูนย์แปด ห้าสี่ และห้าแปดเด้อพี่น้องเด้อศูนย์สี่ ศูนย์แปด ห้าสี่ และห้าแปดแนวทางแอดใบเขียวคำนวณสูตรใหม่จ้ะ ก็เป็นอีกหนึ่งแนวทางที่น่าติดตามเช่นกันเนาะพี่น้องแค่ไปเบิ่งจดไปเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ เอาไว้เทียบตัวเลขกันเนาะจ้ะ ไปเบิ่งต่อกันอีกหนึ่งแนวทางเนาะพี่น้องนั่นก็คือแนวทางของ ควายนำโชคจ้ะรัฐบาลไทยงวดประจำวันที่ หนึ่งมีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกสำหรับงวดที่ผ่านมาสิบหกกุมภาพันธ์ก็หลุดเนาะจ้ะบ่เข้าเฮาก็มาเบิ่งต่อกันที่หนึ่งมีนาคมกันต่อเลยซึ่งเพิ่นก็ได้ปล่อยแนวทางมาให้สองโตสี่หางเนาะจ้ะสองโตบนล่างซึ่งก็ได้แก่ตัวเลขสี่แปด
สำหรับ
สี่หนึ่ง สี่สองและสี่เก้าจ้าสี่แปด สี่หนึ่ง สี่สองและสี่เก้าแนวทางควายนำโชคแค่ไปเบิ่งจดไปเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ ไปเบิ่งต่อกันอีกหนึ่งแนวทางเนาะจ้ะซึ่งก็เป็นแนวทางของ คู่โตดบนเนาะจ้ะรัฐบาลไทยงวดประจำวันที่ หนึ่งมีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกก็ให้มาสองโตสองหางเนาะจ้ะนั่นก็คือ เก้าสองและเก้าสามจ้ะเก้าสองและเก้าสามเด้อพี่น้องเด้อแนวทางคู่โตดบนแค่ไปเบิ่งจดไปเบิ่งเอาไว้เทียบตัวเลขกันเนาะจ้ะเพราะว่าจะเป็นแนวทางของเซียนบุรีรัมย์ แนวทางของเหล็กอาจารย์พานทองแอดใบเขียวควายนำโชคแค่ไปเบิงจดไปเบิงเอาไว้เทียบตัวเลขในการเลือกซื้อ lottery กันเด้อจ้ะแอดมินรวบรวมมาให้เบิ่งแล้วก็เก็บไว้พินิจพิจารณากันเด้อ ท้ายนี้แอดมินก็ขอให้พี่น้องสุผู้สุคนโปรดใส่วิจารณญาณในการรับชมและก็รับรู้ข้อมูลอย่างมีสติและจะเป็นเพียงแนวทางในการเสี่ยงโชคด้วยพี่น้องเด้อแล้วก็สนับสนุนการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นเด้อจ้ะทางช่องบ่สนับสนุนการพนัน หรือว่าสิ่งผิดกฎหมายทุกชนิดเด้อพี่น้องและแอดมินก็ต้องขอขอบคุณแนวทางทุกอาจารย์ทุกๆสำนักนำเด้อจ้าการลงทุนมีความเสี่ยงสูงพี่น้องก็ต้องพิจารณากันให้ดีๆเด้อจ้าซื้อตามกำลังทรัพย์ของเจ้าของเด้อพี่น้องเด้อซื้อตามพื้นดวงของเจ้าของนำจังจะถึงเนาะจ้ะแอดมินก็ขอให้พี่น้องสุผู้สุคนส่งดีแห้งๆปังๆรับทรัพย์ตลอดปี สองพันห้าร้อยหกสิบหกเด้อพี่น้องเด้อสำหรับคลิปนี้แอดมินก็ขอตัวลาพี่น้องไปซ้ำนี้ก่อนเด้อจ้า แล้วจังกลับมาพ้อกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีจ้า